สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำ เมนู ผัดเผ็ดปลาดุกพริกสดกันครับ ครับสำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่หลายๆท่านน่าจะชื่นชอบฮะ ก็เป็นเมนูที่มีรสชาติครับ เผ็ดอร่อยฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตำพริกก่อนครับวันนี้ผมจะใส่ มะกรูดลงไปด้วยครับ แล้วก็จะ หั่นแค่เปลือกครับ ก็ประมาณครึ่งลูกครับท่านผู้ชมครับที่ผมใส่วันนี้ครับคือมะกรูดนี่ก็จะให้ความหอมครับ ความหอมแล้วก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาด้วยฮะ ครับแล้วก็มีกระเทียม1หัวครับพริกสดครับ พริกสดก็วันนี้ใช้15เม็ดครับ พริกของเราวันนี้ก็ค่อนข้างจะสดมากครับก็เก็บจากต้นเลยครับ ก็ตำให้พอแหลกครับท่านผู้ชมครับ ครับเมื่อตำพริกเสร็จแล้วครับแล้วก็มา ตั้งกระทะครับตั้งกระทะให้ร้อนครับแล้วก็เติมน้ำมันลงไปฮะ พอน้ำมันร้อนครับแล้วก็ ใส่พริกลงไปครับพริกกระเทียมที่เราตำไว้ฮะ ก็ผัดจน มีกลิ่นหอมครับ ก็ผัดจนกระเทียมครับเหลืองและหอมครับ พริกสดนี่เราจะใช้ พริกจินดาแดงหรือว่าพริกชี้ฟ้าก็ได้ครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบเผ็ดมากๆครับ บางท่านก็อาจจะใช้พริกขี้หนูครับ แต่ถ้าใส่เยอะๆก็ต้องระวังเผ็ดครับ ครับก็ผัดจนหอมครับ ครับพอพริกกระเทียมที่เราผัดครับผัดจนหอมดีแล้วครับแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปครับ ปลาวันนี้ก็ เกือบ1 โลครับก็ ทั้งหมดก็800 กรัมครับ นี่วัตถุดิบเราก็ทั้งพริกทั้งปลาก็สด มากเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ผัดครับผัดกับพริกครับผัดเนื้อปลาและพริก ผัดให้เข้ากันแล้วก็ผมจะปรุงรสไปเลยครับท่านผู้ชมครับก็ใส่ ผงชูรสไปนิดนึงครับผงชูรสนี่ก็ตามชอบครับท่านผู้ชมครับแล้วก็น้ำตาลทรายก็ประมาณ ไม่ถึงครึ่งช้อนดีครับ แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองครับ1ช้อนโต๊ะครับที่ผมใส่ไปครับ แล้วก็น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยนี่ก็ใส่1ช้อนโต๊ะครับ ลักษณะก็คล้ายๆผัดกะเพราฮะ ผมจะผัดเนื้อปลาครับแล้วก็พริกครับไปพร้อมๆกัน ก็พอคนได้บ้างครับจริงๆแล้วเราเวลาเราแกงปลาไม่ควรจะคนมากครับแต่นี่เรายังไม่ได้ใส่น้ำครับไม่ได้เติมน้ำลงไปฮะ แล้วก็เติมเครื่องครับเติมปรุงรสแล้วก็ผัดปลาและพริกให้เข้ากันฮะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงครับพอคลุกคลิกครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้ สักพักครับ ปลาดุกก็สุกง่ายครับท่านผู้ชมครับ เจอไฟร้อนๆไม่เท่าไหร่ก็สุกฮะ เมื่อสุกแล้วครับก็เปิดฝาครับท่านผู้ชมครับ ครับกลิ่นหอมมากเลยครับ แล้วก็เติมใบกะเพราลงไปครับก็ เป็นอันว่าผัดเผ็ดปลาดุกพริกสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ครับหลังจากที่เราใส่ใบกะเพราไปเรียบร้อยครับ เราก็ ปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นิดนึงครับเพื่อให้กะเพราออกกลิ่นหอมครับ แล้วก็สามารถตักใส่ชามทานเป็นกับข้าวได้เลยครับ